เอาโบโตเลตัวกูเออวีกา โอ้ยไม่บอกเราบาลีตาตัวตาตวงตวงตาตวงตวงตาตวงตวง
ถ้าหนูขึ้นด้วยจะล้มไหมเนี่ย
ไม่รู้ขึ้นมา
เอาดีๆคุณดูเวียนหัวแล้วคุณดูเวียนหัวแล้ว
เออเนี่ยกลางเนี่ย ผมก็เร็วพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ถ่าย ไปเบรกเบรก
น้องเปียก
น่าอยู่มากเลย เนี่ยกระท่อม ถ้าเอาไปปลูกไว้กลางทุ่งเนี่ยจะเป็นกระท่อมกลางนา
ไม่ใช่กระท่อมกลางทุ่งเหรอคะ
เฮ้ย ถ้าไปปลูกไว้กลางไร่จะเป็นกระท่อมกลางไร่เฮ้ย พอแล้ว ตอนนี้อยู่ไหนครับพี่ก้างครับ
อยู่กันที่คาเฟ่ โอ ทู
ชื่อมาอ่านชื่อคุณอ่านชื่อเขา รถบริการส่งลูกค้าฟรีนี่ ตอนนี้เราอยู่กันที่คาเฟ่รถบริการส่งลูกค้าฟรีนะครับผม อ่านป้ายดิหัดอ่านป้ายที่หลังไม่รู้จักก็เออ เออ ไปครับเดี๋ยวเราจะไปดูวันนี้พี่สมชายพามาเลี้ยงเหมือนเดิมนะครับหลังจากงานแล้ว อ๋อเจอเจอชื่อคาเฟ่แล้วแหมมองหาตั้งนาน คาเฟ่มะพร้าวน้ำหอมต้นละแปดสิบบาทครับผม แหมวันนี้เราได้รับ ตากล้องที่หายไปประมาณแปดเดือน เออตากล้องที่หายไปประมาณแปดเดือนนะครับดูดูหน้าเขาก่อนดูหน้าเขาก่อน เม้นก่อนเม้นก่อน เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่าเป็นไงที่นี่อยู่แถวๆลูกหมูสามตัวอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ
โซนใกล้ๆกันกับที่เราเคยมาเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ ทู Cafe
โอ ทู นี่ วิทยาศาสตร์ อะไรนะ
ออกซิเจน
เขามี
ก็นี่ไงเขาเป็นป่าไม้อะออกซิเจน ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้น่าจะแบบปรับเปลี่ยนชื่อเป็นแบบ พี เอ็ม นะ
อ้าวกั้งอยู่ข้างนอกนี่แหละ
อุ้ย นั่น นั่นค่ะเขาบูลลี่เรา เขารู้ความจริงของเราแล้ว
เพราะว่าเราเป็นเครื่องหมายกาทับเหรอ
ไม่ไงเขาบอกว่าลูกค้าที่นำสัตว์เลี้ยงมากรุณานำฝากไว้ งั้นเราก็
ว่าพี่กังเป็นเครื่องหมายแดงๆไงค่ะ
เครื่องหมายต้องห้ามเหรออ๋ออันนี้ของเรามีคนเซ็นไว้อยู่แล้ว
คุณจะ
ของเราจอง
เราต้องสแกน
ไปฟาร์มเวลอะไรต่างๆแล้วให้เก่งๆแล้วค่อยมาลุยก็ได้
ไปโซนแปดสิบโอ้มีหลายโซน
แต่แต่ feel เหมือน feel เหมือน
เฮ้ยไปไปแล้ว
พี่พี่
ครับผม
ที่บ้านเรียกไร
ที่บ้าน
อันอันนี้คืออะไรเนี่ย
ที่บ้านเรียกอะไร
ชมพู
ชมพู
ชมพูนี่
แล้วแล้วฝรั่งล่ะ
ที่บ้านเรียกอะไร
ฝรั่งอ่ะ
ฝรั่งภาษาได้เรียกชมพู แล้วชมพู่ล่ะ
ชมพู่ก็เรียก
ชมพู
อ๋อจำได้แล้วชมพู่อ่ะเขาจะเรียกว่าฝรั่งเว้ยส่วนฝรั่งเขาจะเรียกว่าเอ๊ะฝรั่งน้ำหอมเอ๊ะชมพู่น้ำหอมเอ๊ะ
ไปบ้านยายมา
เอ้ยเราเจอ
ไปที่ตรงนะ
นั่งรอที่
ไม่มีคนคุกค่ะ
บรรยายเดี๋ยวเดี๋ยวถือกล้องด้วยบรรยายก่อนอ่ะเป็นไงพี่วี
ครับ
บรรยากาศดีไหมที่นี่
โอ้ยผมว่ามันใหญ่มากเลยนะครับ
กว้างขวาง
กว้างขวางอันนี้แค่ที่นั่งนะดูตรงนู้นยังมีสระอีก
ยอด
เออรอเลย
อันนี้เราเดินมาโซนแปดสิบอะโต๊ะแปดสิบอะโหแสดงว่ามีเป็นร้อยโต๊ะ
มีร้อยครับ
เพราะว่าแปดสิบตรงนี้ตรงไปนู้นน่าจะร้อยที่นี่เป็นร่องสวนทำไงจะมีที่แบบ
อืม
ทำไงจะมีที่แบบนี้แนะนำหน่อย
นอนกลางวันค่ะ
นอนกลางวันครับแล้วเราจะรวยครับผม
เพราะว่าอะไรให้ฝันนั่นเอง
ฝันเอาอะ
ฝันเอาเลข
หลีไปจะถามว่าหลีไปว่ายน้ำไหมหลีไปพายเรือไหม
กินเผื่อเราด้วยนะ
นี่นะคะ
ไปยืนแล้ว
อุ้ยแต่ไม่แต่ว่าท่านอุ้ยปลาคาร์ฟตัวใหญ่มากนู่นไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฝนตก
ฝนลิ้นอันนี้เรื่องจริงค่ะเห็นไหม
ใช่ จริงไม่จริงนัง
อ้าวทำไงเราไม่ได้พายเรือแล้วพี่
ค่อยไปพายไงรอให้มันหยุดตกก่อน
ฝนลิ้นค่ะทุกคนฝนตก
อย่าอย่าอย่าหลงกันนะแก
อันนี้นะคอหมูย่าง
อันนี้ของใคร
น้ำตกหมูอันเนี้ย
เขาให้มัน
อ้าวเหรออ้าวอันนี้วะ
แก้วเราสั่งเดียวกันปะที่สั่งเหมือนใครวะแบบไอเนี้ยแบบเปียกอะ
แบบเปียก
แบบน้ำ
มึงแดงเลยดูดิเขาเขาเอาให้กูเขาไม่บอกว่าเขาว่าว่ามันร้อนอ่ะแล้วกูก็จับอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มองหน้ากูแล้วเขาก็ปล่อยเลย
เอาชิมแล้วบอกรสชาตินอกจากคำว่าอร่อยห้ามพูด
อันนี้ไม่ใช่หมูย่างที่สั่งแต่เป็นของผักหวานที่สั่งอืมอืม
ก็บุกเบิกหมดเลย
อืมอืมเผ็ดมาก
ทำไมข้าวเป็นสีนี้อ่ะ
ไม่มีช้อนกลาง
แหม
มีแบบมีท้ออย่างเงี้ยเออ
ดูเอานี้ออกมัน
แหมยูนี่ข้าวเหนียวกับส้มอยู่บ้านมันจำปลาแดกอยู่หรือเปล่า
หวานหวาน
เอาแล้วพี่
สรุปไม่เป็นหัวโตแล้วเอื้อมไม่ถึงว่ะ
ทำไมไม่มานั่งเนี่ยข้างๆ
ไม่ต้อง
ได้อะไรกินคะนั่น
ก็อย่างที่เห็นแล้วค่ะเฮ้ย
อันนี้อะไรไม่รู้ครับ
อันชันมะนาว
ชันมะนาวอืมแล้วก็มีมีตำอะไรอร่อยอร่อยรสชาติดีเลยรสชาติเด็ดเลยนะครับที่นี่ครับ
อืมถ่ายคลิปแล้ว กินค่ะ
มันมีชาซูกี้แล้วเหรอ
อันนี้ชามะนาวนะคะ
เออเคยเอาไปอ่ะชาซูกี้อ่ะ มันจะมีอยู่นะ อะไรหรอ
ยื่นให้ดูหน่อยเลย
ถ่ายยืดแล้วแหละกูว่า
อ่ะเร็วใหม่สองคนสาม
เราต้องเอาอันนี้ออกมานะเนี่ย
มันเยอะอุ้ยหูชิ้นใหญ่มากหวาน
เอามาจิ้มกับอันนี้
รอออมยืดชีสอยู่แล้วเนี่ย
เออเนี่ยจะยืดให้ดูเนี่ยดูนะมันจะยืดเหมือนเจ้ากันแล้ว
เราอยากกินจัง
เอามาให้ชิม
ไม่น่าจะยืดแล้วแหละ
เออจริงนี่นี่มันตรงนี้
ได้ ออมตักยืดดีๆเอาใหม่
แบบแบบแบบ
เพื่อเพื่อรูปที่สวยงาม
ไอชีสหาย
น่าตรงนั้นอะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นี่เหรอเหรอ
อุ้ย
กินเถอะ
เข้าอ่ะ
โอเลกา
โอ้โหโดนเลยตัวกู
ลาเคโกนะ
โอ้โหเราบาลีตาตาตัวตาตรงตวงตาตรงตวงตาตรงตวง จมเลย
เฮ้ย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 
เฮ้ยมันมันจริงเหรอเรือเนี้ย
ถ้าหนูขึ้นเรือจะล้มไหมเนี่ย
ไม่รู้
มา
เอาดี
เออเนี่ยกลางเนี่ย
แต่แต่แต่เราห้ามโยกนะโอ้
ๆเฮ้ยมาทางนี้ดิ
ต้องจับต้องจับเดี๋ยวพี่ยันไว้ให้เดี๋ยวพี่ยันไว้ให้ ปล่อยมาเลย นั่งดีนั่งดี
ใครไปอีกไหมครับ
ไปโอ้ไป
เฮ้ยเฮ้ย แต่ว่าไม่เห็นว่ะ
จะโค้งเคียงนิดนึง
โอ้อยู่ข้างหลัง มันนั่งอยู่ตรงนี้
ไอโอ้มึงทำอย่างนี้ดิโอ้เนี่ยทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
เอาโอ้หันหน้ามา
นี่ นั่งอยู่บนเรือเนี่ย
จะเบียดเราสักหน่อยไหม เฮ้ยโอ้ อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าหมุนนี่
เอาทำไมอยู่ดี
เดี๋ยวอู้เพิ่งกินอิ่มๆมาแล้วเว้ย
เดี๋ยว
ไอ้เฮ้ยหมุนอ่ะ
โอ้
ทำไมมันหมุนล่ะ
เอ้ย
อุ้ยมันเข้าโต๊ะเนี่ย
เกตลุกอ่ะ เกตการลุกได้ไงวะ
จะอ้วกโอ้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 
สูตรเดิมสูตรเดิมเออสูตรเดิมสูตรเดิม
สูตรเดิมแล้ววะ
เออได้อยู่ได้อยู่สูตรนี้ได้อยู่
จะชนอีกแล้วจะชนอีกแล้วน่ะ
ไม่ชนไม่ชน
แบตเหลือขีดเดียวอ่ะ
จะไปไหมพอเหอะ
อุ้ย
ไอ้โอ้ยจะไปทำงานเดี๋ยวเขาได้
จะอ้วกแตกแล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่ได้แล้วพี่ได้แล้วเออเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูยันเดี๋ยวกูยัน
โอ้ย อุ้ยอุ้ย
ได้แล้วพี่ได้เออพี่พายแบบนี้เลยแบบนี้แบบนี้เออพี่พายแบบนี้ ไอ้กูได้สูตรแล้วกูได้สูตรแล้ว
ไปไปไป
เร็วกว่าเดิมด้วย
หุยเลยหุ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 ยเลยหุย
อุ้ยเกณฑ์เรา นี่ไหวไหวไหวเลย
เอาทำไงอ่ะ
กลับแล้วพี่ กลับยากด้วย
เวียนหัวแล้วเนี่ยคนดูเวียนหัวแล้วเนี่ย
เป็นไงโอ้ skill กู
อุ้ย
ทำให้มันยากเลยไหมไอ้พี่ไงเอ้า เฮ้ยไปกันกลับ
เฮ้ยให้หนูขึ้นไปไง
นี่จะขึ้นไหม
ไม่ขึ้น
โอ้โอ้
บอย
กินกินกิน
ยูยูได้แล้วได้แล้ว มา
มาดิมา
มาดิ
เรือกล้วยเรามาโยกไปโยก
คนดูเวียนหัวแล้วหนูขอโทษนะคะ
อ๋อต้องต้องให้อันนึงอะไปก่อนไปก่อนเลย
มาดิ
มาดิ
โยกใต้สะพาน
ถอยกลับถอยกลับถอยกลับ
นี่
ไม่เดี๋ยวนะอุตส่าห์พายเกิดจะ
สู้กันเปล่าน้องวุบวุบวุบเปล่าสู้เปล่ามาดิ
สู้อะไร
พี่การ
พี่หนูจะตาแล้วพี่ หนูจะตาแล้ว
แกมเกตเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาไปส่งท่าแกมเกตมันมันหน่อยดีมันมัน
คุณไม่น่าลงมาเลย
พายหมุนโอ้พายหมุนพายหมุน
คุณดูเวียนหัวแล้วคุณดูเวียนหัวแล้ว
ผมก็เร็วพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่การถ่าย ไปเบรกเบรกเบรก
น้องเปียก
เฮ้ยเวียนหัวจริง
เวียนหัวเลย
เฮ้ยแล้วเราจะไปกันยังไงเนี่ย
ไป
กลางถ่ายรูปตรงนั้นอ่ะเราไปชิดมุมก่อนโอ้โอ้เรามุมตรงนั้นอ่ะถ่ายรูปสวย
เรา ไป ต้องแซงเขาไป
ถ่ายรูปสวยครับ เออเราไปไปไปเพราะเราจะกลับแล้ว
เฮ้ย
ผมครับ
แกเกดสนใจกระโดดลงมานี่บ้างแต่ว่าไม่น่าใช่
ไปไหนไม่นี่ให้คนหนึ่งเขาไปก่อน
ลั่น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 เอ็งก็ขับให้พี่ดิเอ็งก็ขับทำให้หน่อยลั่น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 เอว เออเอาไม้พายมาดิเนี่ยเทคนิคการพาย
ไม่ทันละอุ้ยจิ๋วแล้วมั้ง
อุ้ย เฮ้ยไอพัดรอดเหรอนะ
ไอ้พัดตาย
ไปโอ้ยเราต้องไปส่งแก้มเกตก่อน
ตรงไหน แก้มลงนี่เลย โอ้ยแก้มริมฝั่งเนี่ยแก้มกระลงเปล่า จับต้นไม้พี่ไปหาต้นไม้ ไปดิพี่ดิพี่
แล้วก็ให้กูเดินไกลเนี่ยนะ
นี่เดินไปเนี่ยเดินตามไหลคลิปไปเนี่ย เอสจับปะเร็ว เร็วลง กลับรถกลับรถกลับ กินน้ำก่อนไม่ไหวแล้ววะ
หมุนรอบนึงหมุนแบบเร็วๆอ่ะ
ไม่แล้วมันอยู่ที่เดิม หมุนมันก็อยู่ที่
เอาแล้วหยุดยังไงหยุดยังไง
หยุดอย่างนี้ไงพายไปพายไป
ให้พี่ขึ้นด้วยเหรอ ให้พี่ขึ้นด้วยเหรอ
ขึ้นด้วยก็ได้
หนูจะเสี่ยงกับไอ้พัดได้เนี่ย
แต่พัดอะพายแข็ง
เอา เดี๋ยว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 อุ้ย ให้พี่ไปส่งหน่อยเร็ว ส่งตรงนู้นอ่ะใช่ เย่ถึงแล้วไม่น่าเชื่อว่าพาจะมาพาพี่มาได้เนี่ยใครจะรับพี่ล่ะทีเนี้ย เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ นี่ไง พี่มาช่วยแล้ว เข้าพี่เข้าพี่ ขอบคุณค่ะ ไม่ขึ้นเหรอ
พัดรอก่อนเลยพัด
ลุงกบจะไปด้วยลุงกบไปด้วย อุ้ยนักกบพัดพายเป็นอ่ะ
เป็นเหรอ ไปเปล่า จะเปียกไหมล่ะ
เล่นสมัยเปียกเลย
เมื่อกี้ไปไหนมาคะ
ไปพายเรือมา
ดูจากภาพ
พี่ได้สั่งของหวานป่ะ พี่ได้สั่งของหวานไหม
พี่ไปไหนมา
พายเรือครับ
ทำไมเหนื่อยแบบนั้นนะ
แดดร้อน
ไปแล้วหนึ่ง
พี่คะ พี่คะ จะนอนแล้วเบอ
นอนแล้วพี่แอมนอนแล้ว
สวัสดีนะคะเบบี หน้าม้าไม่ทรงพลังเลยอ่ะ แขนขาดนะพี่ระวังนะระวังกุ้งกุ้งกินอ่ะ
ครูอย่าพลิกนะคะ
ชอบพลิกไง
โอ้โอ้ แค่ไหนบอก
มาถ่ายถ่ายกัน
พลิกมาอีกตลบเลย
นี่ไงเนี่ยเองให้มันหยุดระหว่างเนี้ย พี่พี่ต้องเอาหน้าเข้ามาพี่พี่ดูมันมันกว้าง ก็เอาฝึกออกแล้ว
เขาถ่ายอะไรของเขาวะ
อ่าโอเคนะครับมื้อนี้ก็น่าจะจบสิ้นลงไปด้วยสันติภาพนะครับ มาลายสิ้นทั้งอินทรีย์เหมือนเดิมพี่กั้ง <laughs> เกลี้ยงตับ นะวันนี้ขอบคุณพี่สมชายนะครับเจ้าภาพ เจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพใหญ่นะมาแถวนี้เมื่อไหร่ไม่มีพลาดนะครับผมเชื่อว่าน่าจะได้มาอีกและมีคาเฟ่แบบนี้อีกเพียบเลยแถวนี้ นะเพราะว่าดูแล้วดูทรงแล้วแถวนี้น่าจะเยอะนะครับน่าจะเยอะนะแล้วก็สวยงามด้วยนะครับนะเด็กๆได้อินเสิร์ตไปแล้วนะคุณหมูคุณหมูไม่ไหวนะกินยาเข้าไปแล้วก็หลับไม่รู้หลับยาวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะนะแล้วก็ขอบคุณพี่ก้อยพี่พศด้วยนั่งอยู่นู่นนะครับพี่ก้อยพี่พศวันนี้ตามมาเลย ตามมาให้กำลังใจพวกเราที่วัดแล้วก็มาที่นี่ด้วยนะครับ
ช่วยช่วยเราพายเรือด้วย
<laughs> น่ารักมากๆนะครับทั้งสองท่านนะ แล้วก็เดี๋ยวทีมงาน อิ่มแล้วนะครับอิ่มแล้วกินเสร็จแล้วก็จะกลับ นะอาหารนี่ก็รสชาติกลางๆนะครับไม่ไม่จัดมากนะครับก็คือถือว่าอร่อยแหละอร่อยรสชาติไม่จัดนะ นะกินได้สบายๆนะครับวันนี้ นมหวานเป็นยังไงอีหล่ะ
พี่มันกินไม่หมดเลยค่ะทิ้งกินทิ้ง
ไอพีนะไอพีแม่งแย่ป่ะ พีแม่งแย่ป่ะกินทิ้งกินขว้างสั่งมาแล้วก็
เนี่ยแล้วดูบอลนี่
สั่งมาแล้วก็กินไม่หมด
ใช่ครับสั่งมาแล้วก็กินไม่หมด
แล้วก็โยนให้ไอพี
สั่งมาแล้วก็กินไม่หมด
เออ
ทำไมมันคนอย่างนี้วะ
แย่แย่
อ่ะทายราคาไหมครับ
อ่ะมาทายราคากันอ้าวพีว่าเท่าไหร่
อ่าห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
กั้งว่าเท่าไหร่
ห้าพันหนึ่งร้อย
โอ้โห โอ้ว่าเท่าไหร่
ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
โอ้โหหลีว่าเท่าไหร่
ห้าพันสองร้อยอ๋อห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
โอ้โห ตองว่าเท่าไหร่
ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
โอ้โหแม่นว่ะ
ทำไมเดี๋ยวนี้
วัน
ทายราคา
จะจะบอกให้ทายทายถูกสองร้อย
ใครทายถูกให้หมื่นหนึ่ง โอ้ยฟ้ามาแล้วครับผมโอเคตอนนี้เช็คบิลเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ได้จะได้กลับกันเลยนะครับฝนมาพอดีนะครับวันนี้ขอบคุณพี่สมชายมากๆนะครับห้าพันกว่าบาทครับผม แล้วก็นู้นเลยพี่ก้อยพี่พศนั่งพักผ่อนอยู่ตรงนู้นนะครับผมตอนนี้ก็อิ่มเรียบร้อยเดี๋ยวจะวิ่งยาวเลยนะครับกลับบ้านกันโอเค สัปดาห์หน้านะครับอาทิตย์หน้าไปค้างที่พนมสารคามนะครับมีงานฉะเชิงเทราเบิ้ล
จะไปหรือเปล่าไม่รู้นะ
เออไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่าเอ้ยแต่ครูกักตัวสามวันพอ
ผมกลับวันเดียว
พิเศษกรณีพิเศษ กักตัวสามวัน ครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณเจ้าภาพวันนี้ด้วยนะผลมาแล้วครับผมไปละลาก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ ไปพวกเรา move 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 ไปถึงไปล้างจาน